กลายเป็นหนุ่มฮอตดังเป็นพลุแตกหยุดไม่อยู่แล้วจริงๆค่ะเพราะล่าสุดหนุ่มโป๊ปธนวรรธน์ก็มีคิวงานแน่นเอียดเรียกได้ว่าพระเอกคิวทองเลยก็ว่าได้เพราะตั้งแต่ที่มีงานละครรวมถึงหนังจ่อคิวกันถึง 2-3 เรื่อง ตอนนี้เจ้าตัวก็วิ่งวุ่นทำงานจนแทบไม่มีเวลาพักผ่อน อย่างล่าสุดก็แอบเป็นไข้เล็กๆเพราะไปตากฝนตอนทัวร์คอนเสิร์ตกับช่อง 3 และแถมช่วงนี้ด้วยงานที่รัดตัวหนุ่มโป๊ปจึงแทบจะไม่มีเวลาไปซ้อมฟุตบอลกับเพื่อนดาราในทีมฟุตบอลลีกดารา แต่ด้วยพื้นฐานนักบอลเก่าหนุ่มโป๊ปจึงบอกว่าทำให้เข้าขากับเพื่อนๆในทีมได้ไม่ยากค่ะ และเมื่อถามว่าอยากมีแฟนคลับต่างประเทศจากละครที่ไปฉายในต่างแดนเหมือนเพื่อนๆนักแสดงคนอื่นหรือเปล่า เจ้าตัวก็ออกปากว่าอยากมีแฟนคลับต่างประเทศกับเขาเหมือนกัน แต่ตอนนี้ยังไม่ได้เลิกนำละครของตัวเองไปฉายสักทีเลยแหละค่ะ
ก็เป็นไข้นิดหน่อยครับช่วงนี้ พอดีไปเล่นคอนเสิร์ตที่ช่องสามแล้วก็มันโดนฝนอะไรเงี้ยก็เลย ไม่หรอกมั้งครับ <laughs> ก็เรื่อยๆฮะ ก็ทำงาน เกือบทุกวัน นะฮะแต่ก็ไม่ถึงขนาดว่า หนักมากอะไรเงี้ยฮะ
มีวิธีดูแลตัวเองยังไงบ้าง
ดูแลตัวเองนะครับก็ผมพยายามถ้ากลับบ้านผมพยายามนอนให้เยอะแล้วก็ ดื่มน้ำเยอะๆแล้วก็กินอาหารผลไม้อะไรอย่างเงี้ยเยอะๆครับผม
แล้วอย่างนี้ต้องไปเตะบอลด้วยใช่ไหมคะเร็วนี้ต้องแข่งบอลด้วยมีเวลาซ้อมแข่งเพื่อนๆบ้าง
ครับ ก็เวลาว่างก็จะไปซ้อมกับพวกเพื่อนๆนักแสดงด้วยกันนะฮะที่สนามก็เล่นกันมานานแล้วพอสักพักหนึ่งแล้วก็เริ่มรู้ใจกันแล้วครับ ก็เดี๋ยวก็มีบอลลีกดาราก็คงได้เห็นกัน
ละครได้แบบที่โป๊ปได้เล่นได้ไปฉายที่จีนบ้างหรือเปล่าเห็นว่าช่วงนี้แบบดาราไทยก็ไปที่นู่นเยอะ
ไม่มีนะครับ
อ๋อ
ก็ยังละครก็ยังไม่มีออกไปฉายต่างประเทศนะฮะ ก็น่าจะมีบ้างเนอะ <laughs> อะไรก็อยากให้มีแต่ก็ไม่ทราบว่าถ้าออกไปแล้วจะคนจะชอบเหมือนที่แบบคนไทยเขาดูหรือเปล่าอะไรเงี้ยฮะ
ส่วนเรื่องของหัวใจหนุ่มโป๊ปก็บอกว่ายังไม่มีแฟนเป็นตัวเป็นตน แต่ก็ยอมรับว่าตอนนี้มีคนคุยด้วยแล้ว แต่ขออุบเอาไว้ก่อนว่าเป็นใครค่ะ แต่ถ้าจะเป็นเรื่องที่หนุ่มโป๊ปกำลังจะมีเร็วๆนี้อย่างแน่นอนก็คือ เจ้าตัวกำลังจะมีแผนซื้อมอเตอร์ไซค์ฮาร์เลย์เพราะชื่นชอบและเป็นนักบิดคนหนึ่งที่รักการขับรถค่ะ
มีเวลาหาแฟนไหมคะเราว่า
ไม่มีเลยไม่มีเวลาหาแฟนเลย
<laughs>
นะฮะ
ค่ะเหงาไหมคะไม่มีแฟน
ไม่เหงานะครับ
ค่ะ
ทำงานจนบางทีก็เหมือนกับ สมาธิอยู่กับเรื่องงานแล้วอะฮะ
แต่มันก็ยังมีกระแสมาว่าแบบโป๊ปที่จริงแล้วมีแฟนอยู่แล้ว
อือฮึ
เออแต่ว่าไม่ออกสื่อเพราะว่ากลัวเรตติ้งตัวเองตกเพราะว่ายังอยู่ในขั้นดังอยู่
อ๋อ ไม่มีหรอกครับก็เคยมีแต่ก็เลิกกันไปแล้วก็ตอนนี้ก็ ไม่มีคนที่แบบคบแบบแฟนจริงจังไม่มีเลยครับ
มีคุย
ก็มีเพื่อนคุย ก็ยอมรับว่ามีเพื่อนคุยอือฮึ
จีบ
ก็อยากซื้อมอเตอร์ไซค์
มอไซค์
อ่าฮะอ่าฮะ
มอไซค์อะไรคะ
อยากจะ ซื้อฮาร์เลย์อะไรเงี้ยอืม
ฮาร์เลย์ ชอบชอบยี่ห้อ
ชอบชอบชอบสวยดีครับอือฮึก็ซื้อกับเพื่อนๆเนี่ยแหละ
เล่นพูดอย่างนี้หนุ่มโป๊ปก็ทำร้ายหัวใจสาวๆแย่สิคะเนี่ย เพราะตอนนี้สาวๆทั้งประเทศคงกำลังนั่งลุ้นกันสุดฤทธิ์ว่าใครกันนะที่หนุ่มโป๊ปกำลังคุยด้วยอย่างสนิทสนม แต่เห็นทีว่าคนอย่างหนุ่มโป๊ปคงไม่เปิดตัวง่ายๆอย่างแน่นอนค่ะ